สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว การสั่งต้นไม้นะคะ วันนี้มีทั้งหมดสองชนิดนะคะ คือเป็น ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้เราแกะกล่องไว้แล้วเนาะ เป็นตัวโป๊ยเซียนค่ะทุกคน ต้น โป๊ยเซียน เป็นโป๊ยเซียนแคระนะคะทุกคน ตอนแรกเมื่อเช้านี้ ทำคลิปไปแล้วคิดชื่อก็ไม่ออกว่าตัวเองสั่งอะไร เป็นตัวโป๊ยเซียนนะคะทุกคน โป๊ยเซียนแคระนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน ก็มาในกระถางแล้วก็ห่อมา เอากระดาษห่อมานะคะทุกคน ในราคาประมาณน่าจะสามสิบกว่าบาทนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าสามสิบเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้ นี่นะคะทุกคน อ่าค่ะ อันนี้ดอกสีชมพูนะคะทุกคน สั่งมาสอง สองชนิดเอสองแบบ ดอกสองสีนะคะ เป็นดอกสีแดงกับดอกสีชมพู อ่า ต้นนี้จะเป็นดอกสีแดงนะคะทุกคน ข้างในจะเป็น เอ่อกาบมะพร้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเอาไปเปลี่ยนใส่ดินให้เขาด้วยนะคะ เดี๋ยวกาบมะพร้าวเขากลัวมดขึ้นนะคะ เขาจะยุบตัวนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ คือสองแบบ เป็นดอกสีแดงกับดอกสีชมพู ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นดอกสีแดงเนาะ กับดอกสีชมพู อ่า อันนี้สีชมพูค่ะทุกคน อ่า ดูในกล้องจะเป็นแดง แต่อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสองสีค่ะทุกคน นี่นะคะ ค่ะ สำหรับ อ่า ตัว อ่า โป๊ยเซียนนะคะ ค่ะ ทุกคนเราจะมา อ่า รีวิวตัวต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุศล เอ้ย โกศลนะคะ ไม่ใช่กุศล โกศล ต้นโกศลใบกลมนะคะทุกคน อ่า จะสั่งมาทั้งหมด อ่า สี่ สี่ชนิดนะคะ สั่งเยอะกว่านี้ไม่ได้ค่ะ แต่รอบนี้จะมีทั้ง อ่า ตัว ร้อยสี่สิบเก้าบาท ร้อยสิบเก้าบาท ร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ มีหลายตัว มีหลายแบบ ทุกคนใครสนใจก็อันนี้ได้ พอดีว่า อ่า ไปดูแล้วมันเป็นไม้มงคลสำหรับ อ่า ตัวเองนะคะ ก็เลยสั่งมา ก็เลยสนใจ เพราะว่าสนใจแล้วก็ชอบอยู่แล้ว แล้วก็เกิดเป็นคนเกิดที่เกิดวันอังคารนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่เกิดวันอังคาร อ่า จะมีต้นชบา ดอกเข็ม โป๊ยเซียน โกศล อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่ อ่า เป็นไม้ประจำวันเกิดอะค่ะทุกคน สามารถเลี้ยงได้เข้ากับตัวเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกศลนะคะทุกคน อันนี้เป็นโกศลพันธุ์กุหลาบนะคะ จะออกสีชมพูค่ะ อันนี้ที่ออกใบเขียวเหลืองนี่คือใบอ่อนเขานะคะ ถ้าเขาแก่ตัวลงก็จะเป็นสีชมพู อันนี้คือกัดสีเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนข้างล่างนี้ อันนี้พันธุ์แรกนะคะ พันธุ์ดอกกุหลาบ เดี๋ยวเรายังไม่แกะฐานออก จะไปแกะออกไปแกะข้างนอก จะจะแกะให้ดูก่อน เอ๊ะทุกคนนะคะตัวเองสั่งมาสี่ชนิด เดี๋ยวเข้าไปดูเอ่อข้างในอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ แต่เขามาทั้งหมดสามชนิด อันนี้เป็นอ่าท่าเท้าชัยเสนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ ทุกคนนึกว่าสั่งสี่แบบ ไม่ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูออเดอร์อีกรอบหนึ่งก่อน ค่ะ อันนี้เท้าชัยเสนนะคะ คือรอบที่แล้วจะเน้นสีแดงนะคะ ที่สั่งมาทั้งหมด แล้วก็มีสั่งตัวมาด้านหลังนั้นมันลดราคา แปดสิบเก้า บาท ก็เลยสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนั้นจำชื่อไม่ค่อยได้ คือทุก สั่งมารอบแรกอ่ะสั่งทั้งหมดสี่ต้นอ่ะ จะเน้นสีแดงออกแดงทั้งหมด แต่รอบนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ เน้นแบบสีชมพูทั้งหมดพันกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เท้าชัยเสน เท้าชัยเสนก็ใบแก่เขาจะเป็นออกสีชมพูนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ใบแก่ ก็จะออกแดงออกชมพูเยอะนะคะ คือก็เลยเน้นเป็นสีแดงกับชมพูนะคะ รอบนี้ ต้นอ่าเท้าชัยเสนนี่คือต้นใหญ่มาก ต้นกุหลาบไอของกุหลาบนี่เขาจะเป็นพันธุ์เล็กๆทรงแบบนี้นะคะ เหมือนอีกต้นหนึ่งที่สั่งมาก่อนหน้านี้ อันนี้ชมพูทวีปนะคะทุกคน ชมพูทวีป ไม่แน่ใจว่าเลือกว่าสี่ห้าตัวแล้วมันได้แค่สามตัวหรือเปล่าไม่แน่ ก็เลยมั่นใจว่าตัวเองสั่งสี่ เดี๋ยวไปดูออเดอร์อีกก่อนนะคะทุกคน น่าจะเป็นสองตัวนี้ชมพูทวีปกับเท้า ชัยเสนนี่นะคะ ทุกคนที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนจะแพงกว่า สามสิบเก้าถึงสี่สิบเก้านะคะ จะแพงกว่าตัว กุหลาบนะคะ กุหลาบน่าจะถูกกว่า นี่นะคะเท้าชัยเสนกับชมพูทวีป อันนี้เป็นชมพูทวีป ทุกคนแบบดูใบ อันนี้อลังการมาก อันนี้น่าจะเป็นใบอ่อนนะคะ เอ้ยใบแก่แล้วทุกคน ถ้าออกสี เพราะว่าถ้าใบอ่อนจะเขียว นะคะ เขียวเหลืองเนาะ นี่คือใบแก่ที่กัดสีแล้ว แบบ ใหญ่โตมากทุกคน สมราคามากเลยค่ะ ดูสิคะทุกคน เดี๋ยวกลับกล้องออกไปดูข้างนอกอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ปิดคลิปด้วย คลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปเต็ม อันนี้ต้นที่สั่งมาใหม่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ สามต้น มีชมพูทวีป เอ่อ อะไรนี่แหละค่ะ สามอย่างนะคะ ที่แนะนำไปด้าน ไปก่อนหน้านี้ นี่เนาะ สามต้น มีสีชมพู อันนี้เป็นสีแดง มีสีแดงที่สั่งมารอบแรก แล้วก็อันนี้เป็น ไม่แน่ใจเป็น ใบเกลียวนะคะ อันนี้ สั่งกับเพื่อนห้าสิบบาท ไม่รู้ชื่อพันธุ์อะไร จะเป็นใบเกลียว แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งที่สั่งมาก่อนหน้านี้ แล้วก็อันโน้นสีชมพูอีกต้นหนึ่ง ค่ะ สำหรับคลิปโกศลนะคะ ที่ว่ารีวิวโกศลในวันนี้ เอ่อ กับรีวิวเป็น เอ่อ ตัวไอ้นี่ไปอะค่ะ โป๊ยเซียนไป ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ